ค่ะแม่ซี่สวัสดีค่ะ
จ้า
โอ
เจริญพร้ลูก
เจริญพรแม่ว่าเจริญพรนะคะพี่น้องเด้อฝุ่นปลาเห็ดค่ะพี่น้องค่ะอยู่ทำมาจอกตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง โอ้แต่สะอ่อนเนาะแม่เนาะเห็ดหยังนี่แม่
จ้าจ้า เฮ็ดเพิงขมบ่
เห็ดผึ่งเนาะแม่เนาะ
เฮ็ดเพิงล่ะแต่ว่าเป็นเฮ็ด
เห็ดผึ่งแต่ว่ามันคือดอกงามแท้แม่มันเห็ดผึ่ง งามไหมพี่น้องเด้อไปเบิ่งไกลๆ
มันเฮ็ดเพิงขมอยู่
ฮะมันเป็นเห็ดแกงแซ่บด้วยนี่ลูกว่ะ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
เนาะเห็ดอันนี้
จ้า
นี่แม่พี่น้องเขาห้องเห็ดหยังเอาซะละ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะงามงาม
โอ้หักซ้ำ
เหยียบมันมาแล้ว <laughs> โอ้
หักซ้ำหักซ้ำ กำลังเกิดมันผล
กำลังเกิดป้านี่แม่นเบิดเด้อนี่แม่
ตอง
กำลังหลายพี่น้องกำลังหลายเอาสิละ
อีกสองมือนี่
เดี๋ยวเอ้ยแม่
บุญเด้
อ้าวโอ้ข้อขาด
อย่าไอ้ดอกหักอีกเด้อ
แสดงว่ามันมาแต่พุ่นแล้วแม่ นี่พี่น้องเบิ้ง พี่น้องเบิ้งซอยกันรู้เห็ดหยังนี่ ให้มันกินได้หรือกินบ่ได้
เฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิงกินได้กินได้
เห็ดเพิงรู้ว่าแต่ว่าเป็นเห็ดเพิงอ่ะพี่น้อง
กินได้กินได้
โอ้ยพอดีได้ FC เอาบักซีดามาฝากมันนี่ก็สิได้เก็บเห็ดเพิงไว้ตอนพอดี FC ว่า สิเดินทางมาเยี่ยมมายามเอาบักซีดามาฝากแอดมินพร้อมมาสั่นพี่น้อง บักซีดานี่หมากฝรั่งนะคะพี่น้องเด้อ ใจโอ้ คอขาดคอขาด
ยีตั้งกา ใบใหม่หลาย
ใบไม้ลายพี่น้องใบไม้ลาย เดี๋ยวแอดสิพาเบิ่งเงานี่เด้อโอ้เงานี่สิออกก้อนหมู่พี่น้อง
ทายเพิ่นพ่นจากท้องก็พอดีอัน
เท่า
80พูนแล้วถ้าไม่พ่น
นี่พี่น้อง
กระทายเพิ่นพ่นจากตองว่า
เนาะ โอ้
เก็บก่อนเก็บเฮ็ดเพิ่นว่าบ่ให้กองคันกองมันบ่เกิดอีกเพิ่นว่า
บ่โอ้
<laughs> มีเคล็ดลับอยู่ตัวลูก
บ่ย้ายไว้สั่น บ่แม่
จ้ะ
แสดงว่าน้ำมันนี่แม่นหมดได้นี่แม่
ยังเบิดนะเคลียร์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เห็น
ยุงลายก็มีเด้อพี่น้อง โอ้พี่ อันนี้อยู่ถ้ำหมาจอกเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ถ้ำหมาจอก โอ้อันนี้ โอ้อันนี้เป็นแต่แซ่บพี่น้อง เฮ็ดหยังพี่น้อง คอมเมนต์บอกด่วนนะคะ แอดมินบ่ได้เป็นคนชำนาญเรื่องเห็ดปานใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ โอ้ขาอุ้ยขาอุ้ย ไปละ พี่น้องเด้อวางไว้ก่อน นะโอ้มีแต่เห็ดอ้วยอีบงกือ <laughs> ตื่นอีบงกือใหญ่ ไปแม่ไปแม่ โอ้ เดี๋ยวพี่น้องหายบงกือนี้ก่อน ย่านคือนะคะพี่น้องเด้อบ่มักเบิดโลกจอกหลอกนี่บ่มักอีบงกืออย่างเดียวพี่น้อง
นี่แหละลูกสิก่อเงินคือบัดนี้
นะ บ่เงินกือว่าแม่
บ่ได้ก่อเงินล้านละก่อเงินคือ
สิพอเงินล้านเงินกือว่าซะดิแม่ว่า
เงินล้านก็พอแล้วเหลือแต่เงินคือบัดนี้
เหลือแต่เงินกือเพิ่นว่าเงินล้านก็พอแล้วเหลือแต่เงินกือ อ๋อ โอ้พี่น้องเคยเป็นตะแกงแซ่บเห็นมันกินได้บ่ล่ะพี่น้อง ผลให้ตุ้ยก็มา <laughs> แม่นดีบ่เนาะของหมากินบ่ได้จากซะเนาะ นั่นน่ะพี่น้องโอ้ เออ อันแต่บงกือใหญ่มันมีบงกือใหญ่พี่น้อง เดี๋ยวอย่าฝ่าไล่ตาเด้อพี่น้องพูดนะ
เพิ่นบ่เฮ็ดหยังให้คนง่ายๆดอก
เบิ่งพี่น้องแม่นหมดเลยนี่ แม่นหมดเลยพูด
นี่คือ เพิ่นบ่เฮ็ดหยังให้คนง่ายๆ
โอ้ขาวสากลากเลยพี่น้อง ย่างมาตรวจสอบความเรียบร้อยทางพี่เนาะพี่น้องเนาะมื้อเช้านี่ โอ้ แม่ตุ้ยมาเก็บน้ำมูดูบ่เคยเก็บให้แม่ตะหนาใหม่นี่แม่ได้แม่อ่ะบ่พุ่นใกล้ๆแม่พุ่น นี่จ้ะ อาจารย์พี่ บอกแม่ตุ้ยมาเก็บน้ำมูในว่าบ่เคยเก็บเห็น
นั่นอยู่ใต้นั่นก็มีนั่นนี่คือเลย
อืม อืม
ต้องกูอยู่ใต้อัน
อืม
นี่เด็ก
อืม
นั่นกูอยู่ใต้ดอกเห็ด
พี่
อุ้ยนี่เฮ็ดขมตัวนี้
เฮ็ดขมบ่แม่
อืม
ขมมันขมนึงคือขมต่างหากแม่ อันนี้ขมแกงแซ่บบ่
ฮะ ก็
แซ่บแซ่บ
ต้มแล้วแกง
อืม
เห็น
อืม
เอาลูกอ่ะโอ้ยเพิ่นบ่เป็นหยังดอก
ข้าวต้ม
อืม
บ่ยอมเพิ่นตอบมา
เฮ้ยเพิ่นบ่ตอนนี้คนง่ายๆเด้เพิ่นบ่เฮ็ดคนง่ายๆปานใดเด้
อืมโอ้ย
อันไหน
นี่คือ
อืม
โอ้
กันเฮ็ดแต่ก็เรียบร้อยอ่ะลูกอ่ะ
อืม
นี่หลายนี่เนี่ยเก็บใส่กันมัน
อืมเอาอีก ดอกนึงข้างในเบิดนั่นเห็นบ่พูนบ่อยู่ตู้ถุงปุ๋ยอ่า อืม
อยู่ผู้เดียวเฮ็ดอยู่เพิ่นมีผู้
อืม อืม อืม
ฮะ
ยังแม่
ยุงตัวเขาดังเพิ่นกัดบ่ได้เพราะว่าแม่ทายากันยุง
โอ้ อืมอืมเอา
เอาลูกอ่ะ
ให้ตาอืม อืม
โอ้ยจังน้อยสิเป็นโงกเนาะ
อืม
จะมาให้ละโงกออกเลย
เอ้า
อืม
หัวจักหัวขวมใส่
โอ้นี่หัวขาดไปเลย
ไปแม่นับ
อ่า ตรงข้างดังแม่เอาเราบ่มีดอกหนึ่ง
เอาจ้ะ
บ่
เขาจะว่า
ขากึดดีให้ได้นี่เนาะอาจารย์
งานบ่เชื่อว่าเชื่อ มันสิเป็นดอกเป็นดอกเป็นดอก
อืมบ่
โอ้ย
มันโถมเด้ออาจารย์
เห็นเมื่อกี้มาสิเห็น
ขามันโพนี่คือเถ่าเลย
เขามันโผล่ที่
เออ
อืม
60ขึ้นสิละไปเลย
อืม อืมเห็นไปแม่เออได้เก็บน้ำมูแล้ว
อันนี้มันก็เชื่อ
อ่า อ่า
เออ
อ่า
มาเคลียร์มาเห็นเนาะ
อืม หน่อยใส่กำไรมาหอนเจ็บเห็ดพุ่นติเดี๋ยวนี้
ว้าย
อ่า
ลูกสาวว่าแม่ตัวนี้มันแห้งคนบ่
เออ
ถือเลขมาแรงว่าซั่น
ถึงเลขมื้อแรงอืม
เออ
เห็นว่าเกิดมายืดทำมาจอกนี่เริ่มมีแบ่งขาวหลายแล้วแม่นบ่แม่
เอ้ยเดิมแล้ว
ตั้งแต่
มา
มาใหม่ๆนี่มีเงินเท่าใดก็ติดโตมา
มีเงิน 200ติดตัว
มีเงิน200ติดโต
มาฮอดเบิดค่ารถค่าร่างเบิดแล้ว
มาผู้เดียวเด้เนาะแม่เนาะนั่งรถโดยสารมาเนาะ
โอ้ นั่งรถโดยสาร
มาหอดลูกหอดหลานเหลือเงิน 200
ลูกฮอดร้านเดือนเงิน200
ขอ200โคโล
เออ
ค่ะ FC แฟนช่อง Pon Pharui เด้อค่ะพี่น้องเด้อเพิ่นเดินทางมาปฏิบัติธรรมเนาะค่ะฮอดวัดธรรมมาจอกเหลือเงิน200ติดโตคอหลอเดี๋ยวนี้เริ่มมีหลายแบ่งพันแล้วเด้อ Pon Pharui <coughs> ก็สิได้เริ่มยืมค่าน้ำมัน <laughs> จังหน่อยค่ะ เว้าหยอกแม่อุ้ยเพิ่นซื้อๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อเว้าหยอกเพิ่นซื้อๆค่ะ ถือเลขเล่าห้าน้อยคู่มือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าเดี๋ยวนี้ว่าให้ว่าเรื่องยืมเงินนี่บ่ต้องเว้าถึงเนาะแม่เนาะ
เออบ่ต้องเลย
บ่ให้ไผยืมไผเลยตัวนี้
ช่วงนี้ตัวไผตัวมันมีทุกคน
คือ หมานไผหมานมันนะแม่
หมานไผหมานมันแล้ว มาแลกเอาอีก
แรงก็สิห้าน้อยจังๆเนาะแม่เนาะ
เล่าแล้ว
ลาวพร้อม
อ้าว
ลาวห้าน้อยจังๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ กำลังเห็นอุ้มเดียวเด้อเนี่ยค่ะพี่น้องเห็นปลาเดียว
โอ้
เกือบครึ่งกระตาแล้วค่ะพี่น้องปลาเดียวเกือบครึ่งกระตา มาได้ค่ะว่าแม่อุ้ยนี่ตะพัดถือเลขนี่บูชาคุยางเลยบ่แม่
จ้าบูชาเบิดทุกอย่างนั่นของดี
ของดีที่อยู่วัดธรรมจอกนี่เนาะ
ของดีที่อยู่วัดธรรมจอกนี่ ไปบ่ได้ใส่เนี่ย บ่รวยเด้อ มา เบิ่งน้ำกันเฮ็ดหอยมา
อยู่ป่าอยู่ดงก็ย่าไว้หลายเลยเด้อเขามันได้หลายแบ่งพันแล้วก็บอกลูกแล้วลูกจะไปฝากให้ดอก
จ้า
อันยังเก่งก็สิมี กิ๊กมีกักคาน้ำซ่าน้ำกาแฟไปสละ <laughs> นะพี่น้องเนาะค่ะเว้าหยอกผู้เฒ่าผู้เฒ่าดีใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อมาวัดปฏิบัติธรรมเนาะค่ะก็ได้ เงินแบ่งขาวหลายแบ่งแล้วเพิ่นว่าก็ดีใจเนาะค่ะจากเดินทางมาหาแอดมิน Pon Pharui เนาะค่ะคุณแม่เพิ่นก็หนีร้อนมาพึ่งเย็นเนาะค่ะเพิ่นก็มาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เริ่มมีแบ่งขาวหลายแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะเรื่องบางเรื่องนั่นก็เป็นตนาเหลือเชื่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็ได้พบได้พอด้วยตัวเองเนาะแม่ตุ้ยเชื่อบ่ว่าภูมิปูญาเฮานี่ คักอีหลี
ห่วย บ่แม่นธรรมดา ไผบ่เชื่ออย่าลบหลู่
ไม่เชื่อ
ปู่ย่านี่เพิ่นให้ของจริง เพิ่นให้เฮาเห็นกับตา
ขนาดมีเงินติดกระเป๋ามา200ผู้ใดว่าเสียวโตรอดเท่าคู่มือนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่แหละเขาเจ้าว่า ไม่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องเอ้ย ด้วยสัจจะจริงเนาะค่ะพี่น้องเนาะด้วยสัจจริง
เฮาเฮ็ดจริงทำจริง ด้วยใจ
ให้ว่าปู่ใหญ่เทพประทานพรแหงคักเนาะแม่เนาะ
ปู่ใหญ่เทพประทานพรให้เป็นโต
ให้เป็นโตเลย
โอ้ย
เมื่อวานนี่ก็78ยังมาซ้ำอีกนี่นะแม่เนาะ
ค่ะ
ของแม่ทิงก็ได้66เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ามันออก166แล้วก็ของ เลขหน้าลงทุนเนาะค่ะเขาเต็มเต็ม6116นะคะซุ่มFC ที่ประหยัดงบประมาณเนาะแม่เนาะก็ถือว่าโชคดี
จ้า
ยุงล่างยุงไล่ค่อนข้างหลายนะคะพี่น้องเด้อ นะคะปลาเห็ดนี่แหละแม่เหลือดงนี่แหละว่านี่ลูกได้เห็ดตะไคร้อยู่นี่แหละไปสู้แก้ว ย่างมาอันนี้เนาะคะพี่น้องเนาะอันนี้แหละเขาว่าคนโชคดีเขาปลากับพ่อแต่เห็ดนะคะพี่น้อง <laughs> เนาะแม่ <laughs> เขาปลาพ่อแต่เห็ด สิมันมีหมู ค่ะจังใดก็อย่าลืมตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ7475เน้นๆนะคะพี่น้องเด้อ7475เน้นๆเนาะค่ะ74เนี่ยของอีพ่อปูนาคมหาราช75เนี่ยของอาจารย์นัทจิตสัมผัสเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะผู้ใดมักตัวใดก็ลองจัดจวดจัดฟาดบึ้มไปเบิ้งผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากต้อนถืกผิดจะว่ากันเด้อพี่น้องค่ะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาลงหานไปก่อนจ้า ขอบคุณ FC แฟนช่องสุขุสุคนที่บ่ทิมบ่ป๋าบ่ราบ่ไร่นะคะพี่น้องค่ะมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่อง พร พารวยนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่โชคดีเมื่อวานนี้ก็ดีใจนำเนาะค่ะ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะที่อยากได้วัตถุมงคลเนาะค่ะของปู่สามพันตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่บอกบ่ต้องล่อหอด วันที่1กับวันที่16เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเอาไปตั้งแต่วันจันทร์พุธศุกร์นะคะพี่น้องค่ะจันทร์พุธศุกร์นี่ มื้อละ20,000เนาะค่ะพี่น้องค่ะ3 มื้อได้เอาแบบน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จันทร์พุธศุกร์นะคะมื้อละ20,000หรือ30,000อาทิตย์หนึ่งมี3 มื้อ เฮาก็สิได้มีทุนไว้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นความโชคดีของแอดมิน พร พารวยเนาะค่ะ ซึ่งครูบาอาจารย์ดังๆเจ๋งๆก็ได้เดินทางมา เยี่ยมมายามนะคะมาขอพรจากปู่ใหญ่เฮาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ขอสิ่งหนึ่งประการใดที่บ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองพันสำเร็จแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะปู่ใหญ่เทพประทานพรนะคะพี่น้องซึ่งปู่ใหญ่เฮานี่ ยังขาดกีบบัวนะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC แฟนช่องนะคะตอนนี้จองมา2 กีบแล้วค่ะพี่น้องค่ะสิได้กีบบัวเพิ่นก็สิสง่างามนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะเฮาสิเลี้ยงกีบบัวไปนะคะเฮ็ดให้เพิ่น ก็สิงามเลยค่ะพี่น้องค่ะองค์พระก็ได้เจ้าภาพทาง ไอ้พระเกศนะคะพี่น้องค่ะพระเกศนี่ได้เจ้าภาพทางตลาดหนองไผ่นะคะพี่น้องค่ะขอนแก่นเฮานะคะแอดกะกราบขอบพระคุณเจใหญ่ใจสปอร์ตทาง ตลาดหนองไผ่ขอนแก่นนะคะพี่น้องเด้อกับ พี่น้องสุขุสุคนที่ทางขอนแก่นนะคะได้ร่วมบุญมานะคะพี่น้องเนาะค่ะขอ ให้บุญหนุนนำครอบครัวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ลอยเท่าพันเท่าทะวีคูณนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะมาสู่ บัดนี้กะโอ้ยเว้าให้จบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ FC ที่ถามมาว่าแอดนะคะ ปู่สามพันตาเพิ่นว่าบ่ต้องรอฮอดวันที่16วันที่1เฮาก็รวยก่อนได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะ ที่อยากได้ของวัตถุมงคลของปู่สามพันตานะคะ ซึ่งฟันเด็ดนะคะ มาหาแอดวันจันทร์ ก็ได้แจกคนละ2-3 หมื่นไปนะคะพี่น้องเนาะฟัน38ตัวเดียวออก38นะคะเลขลาว ปู่สามพันตานี่สิค่อนข้างแบบแม่นเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะเลขลาวนี่เป๊ะเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยก็ดีใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้ก็ได้รับทรัพย์เต็มๆนะคะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้ สำหรับ FC แฟนช่องนะคะที่อยากเข้ากลุ่มแนวทาง ฮานอยลาวนะคะพี่น้องเนาะฮานอยลาวเข้ากลุ่มฟรีบ่คิดเงินแต่อย่างใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะเข้ากลุ่มฟรีบ่ว่าสิเป็นหุ้น หวยหุ้นนิเคอิหุ้นต่างประเทศไต้หวันเวียดนามยังก็ว่ากันไปนะคะพี่น้องเนาะมีเข้ากลุ่มทุกจันทร์ถึงศุกร์นะคะหุ้นมีถึงจันทร์ถึงศุกร์ ฮานอยลาวมีให้ทุกมื้อนะคะทุกรอบนะคะพี่น้องคะจังใดก็ ฝากไว้พิจารณานะคะพี่น้องเนาะ